สวัสดีครับผมพีชนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับจะมาวิเคราะห์ในส่วนตัวเลขของตัว Bitcoin หรือว่า BTC นะครับหลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในสัปดาห์ที่แล้วราคาก็เคลื่อนที่ลงมาอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับแผนที่ให้ไว้ในรอบก่อนครับใครที่ได้เล่นรอบก็น่าจะได้ short หรือว่า sell มากันอยู่บ้างนะครับตอนนี้ระยะสั้นเนี่ยส่วนตัวก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวหรือ rebound แรงๆได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะน้ำหนักของเคสไหนมากกว่ากันนะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันเรามีแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำอัปเดตให้ตลอดเวลาเนี่ยก็เลื่อนไปที่ด้านล่างนะของจอครับกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นช่องทาง YouTube เลื่อนลงมาที่ด้านล่างจะมีในส่วนของเนื้อหาในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้สามารถกด เข้ามาได้เลยนะครับก็มีแอดมินรอตอบอยู่ในส่วนของ การเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดของคริปโตทองคำด้วยกันนะเรามีการอัปเดตแผนแล้วก็แชร์มุมมองการเทรดตลอดเวลา นะครับส่วนใครที่ ช่องทาง TikTok นะครับก็ดูในส่วนของตัว LINE แอดหรืออยากจะเข้ามาทักในส่วนของตัวเพจก็ได้นะครับเพจก็มีนะครับประมาณนี้ ก็ฝากด้วยละกันใครที่สนใจ ทีนี้เรากลับมาดูกราฟในส่วนของตัว Bitcoin หรือว่า BTC กันนะครับ ในส่วนของ BTC รอบที่แล้วที่เราเคยคุยกันเนี่ย เราตามมุมมองของเคสของชุดนี้อยู่ก็คือเรามองว่าชุดนี้ก็คือ เป็นการขึ้นของขา A ใช่ไหมแล้วตัวนี้เป็นการย่อ B แล้วตัวนี้เป็นการขึ้นของขา C นะครับตอนนี้ขา C มันถึง target ของมันไปเรียบร้อยแล้วมีโอกาสนะครับที่ C อาจจะจบก็ได้ถ้ามันปิดแบบนี้นะแล้วเดือนต่อไปเนี่ยมีเป็นแท่งแดง มาอีกสักแท่งหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะเห็นการพักตัวของ time frame ใหญ่ได้นะครับก็คืออาจจะลงเป็นขา X หรือเปล่าอันนี้เรายังไม่รู้นะครับเพื่อขึ้น A B C ชุดหนึ่งนะครับก็ได้ในมุมมองแรก นะครับอันนี้เป็นไอเดียที่1ก็คือกรณีที่เกิดว่า เรามองว่าชุดเนี้ยมีการพักตัวหรือไอเดียนึงก็คือเราต้องมาดูว่าขา C เนี่ยมีโอกาสจบหรือยังนะแต่ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างแล้วเริ่มมีแรงขายแล้วมีโอกาสที่จะจบเนี่ยจะลงขา X หรือว่าอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อในภาพใหญ่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับซึ่งอาจจะเป็นถ้าเรามองเป็น time frame month เนี่ย เราอาจจะให้น้ำหนักของการ ถ้าเรามองว่า segment เนี้ย มันเป็นคนละ segment กันกับชุดเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าราคาควรถึงอย่างน้อยก็คือ 38.2 ซึ่งชุดเนี้ยมันขึ้นไปยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงก็อาจจะยังเป็น segment เดียวกันกับชุดขาลงก่อนหน้าอยู่อาจจะเป็นชุด cycle นี้ก็ได้นะที่เป็น cycle ของขาเนี่ยที่ยังไม่จบก็คือจะเป็น 1 2 3 4 5 อะไรก็แล้วแต่หรือ ตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันณตอนนั้นอีกทีในส่วนของหน้างานตอนเนี้ย เราให้น้ำหนักของการขึ้นชุดนี้ก่อนว่า มันมีโอกาสจบ ได้ตรงไหนนะครับส่วนตัวก็มองว่าถ้าจบเนี่ยระยะสั้นอาจจะมีการย่อเป็นขา X ลงมานะครับส่วนอีกเคสหนึ่งก็คือเรามองเป็นการขึ้นในรูปแบบของ Impulse ก็คือตัวนี้อาจจะขึ้นมาเป็นขึ้น1 นะครับแล้วตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือ B strong นะครับตอนนี้ราคาเนี่ยลองเช็คนิดนึงว่าเกินกฎสัดส่วนของ B strong มาหรือยัง ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าในส่วนของ B strong เนี่ยมันยาวไปถึง 21.8 แล้วแม้ว่าจะปิดแต่ไส้เนี่ยผมให้น้ำหนักของเคสนี้น้อยนะให้น้ำหนักของเคสที่เป็น non มากกว่าในเคสแรกที่ผมเขียนอันนี้เป็นเคสที่2นะครับเคสที่2ให้น้ำหนักของเคสแรกมากกว่าเพราะดูจากในส่วนของโครงสร้างราคาแล้วมันเข้าข่ายนะครับใน time frame มันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame week นะครับถ้าเราดูจากมันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็น segment เดียวกันอยู่นะชุดเนี้ยยังเหมือนเป็น segment เดียวกันจะขึ้นเป็น non แบบที่ผมบอกก็ได้นะครับแต่ถ้าเรา drop มาดูเป็น time frame week เนี่ยมันเหมือนเป็นขึ้นเป็น4 segment นะครับก็คือถ้าเราดูจากมันเนี่ยมันคือ segment เดียวกันใช่ไหมแต่ถ้าเราดูจากการแบ่งท่อนเนี่ยผมก็เลยแบ่งว่าตอนนี้มันก้ำกึ่งนะว่า segment เนี่ยมันคือ segment อะไรนะครับแต่ผมก็มองว่ามันคือน่าจะเป็นคนละ segment กันก็คือมองว่าเป็น A ย่อ B แล้วขึ้น C นะครับเป็นไอเดียที่1แต่ถ้าเรามาดูจาก week เนี่ยมันจะมีอีกไอเดียหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาคือเรามองเป็น segment เดียวกันอยู่ก็คือตรงนี้คือคลื่น1นะครับตรงนี้คือคลื่น2ตรงนี้คือคลื่น3ตรงนี้คือคลื่น4นะครับแล้วตรงนี้คือคลื่น 5x นะครับก็คือ5เป็นคลื่นขยายนะครับก็คือ4เก็บของในรูปแบบของแฟลตทำให้เกิดคลื่น5ขยายได้มุมมองนี้ก็สมเหตุสมผลหมายความว่าไงครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองที่ขึ้นเป็น A B C หรือขึ้นเป็นขาที่5เนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยก็เป็นปลายคลื่นกันทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นระวังนะถ้ามีการ confirm ตอนนี้ week มีโอกาส confirm นะถ้าเกิดว่าจบ 5x จริงเนี่ยชุดนี้จะย่อลงมาอย่างน้อย 61.8% ถ้าเทียบกับ 4 มีโอกาสที่จะลงมา test อย่างน้อยๆก็คือนี่นะครับ 23,900 เพราะฉะนั้นใครที่เล่นหน้า buy ต้องระวังด้วยถ้าเกิดว่ามันเป็นมุมมอง 5x เนี่ยอาจจะเจอการปรับลึกมาถึงโซนนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น non ตอนนี้ก็คือลุ้น non ชุดที่2ก็คือถ้ามันเป็นมุมมองของ x เนี่ยการปรับดีกรีขั้นต่ำของชุดเนี่ยโซนแนวรับอย่างที่ผมบอก 25,000 ถึง 23,200 เป็นโซนที่น่าสนใจไม่ควรหลุดนะครับถ้าจะลุ้นเป็นอีกเคสหนึ่งก็คือเป็น non ชุดที่2ก็คือตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ใช่ไหมแล้วตรงนี้คือขา C และตรงนี้เป็น non ชุดที่2ก็คือขา X เพื่อขึ้น A B C เนี่ยไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยการย่อของชุดนี้เดี๋ยวเราไปโฟกัสดูทีหนึ่งว่ามันจะย่อได้ประมาณไหนเพื่อเราจะได้รู้ว่าใช้น้ำหนักของการเป็น non หรืออาจจะเป็นมุมมองของ 5x นะครับแต่ทั้งนี้นั้นใน2มุมมองนี้ความแตกต่างก็คือลงด้วยกันทั้งคู่แต่ความต่างก็คือถ้าเป็น 5x เนี่ยจะมีเอฟเฟกในการจบแต่ถ้าเป็นมุมมองของตัว non เนี่ยไม่ได้บังคับว่าต้องลงมาถึง 61.8 นะครับไม่ได้บังคับ61.8 ก็คือวัดจุดเซตด้านบนนะวัดที่ผมวัดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นส่วนตัวตอนนี้ขอตามเป็นมุมมองของ 5x ก่อนละกันนะครับ 5x ก่อนละกันก็คือให้น้ำหนักของชุดนี้เป็นชุดเดียวกันคือเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ ความยาวของคลื่น 5 ก็เทียบกับ 3 เนี่ย ตอนนี้ก็คือยาวอย่างน้อย 100% เนี่ย ผมว่ามันก็ได้สัดส่วนแล้วนะเนี่ย เป็น 5x ได้ 5 extension ได้ ก็คือ 3 ไม่ได้เป็นคลื่นขยายแต่ 5 เป็นคลื่นขยายแทนนะครับ บวกกับ time frame month เนี่ยก็เป็นชุดเดียวกันอยู่ เพราะฉะนั้นมุมมองเนี่ยก็สมเหตุสมผลอยู่ หรือใครจะมองอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเดิมที่เราตามก็คือเป็น A ย่อ B ไป C ก็ได้ เพราะว่าในสัดส่วนของดีกรีตรงชุดเนี่ย ในส่วนของตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยในเรื่องของระยะเวลาโอเคอาจจะบ่งบอกอยู่ว่าใช่ แต่ตรงเนี้ยมันมีการแยก segment ด้วยระยะทางก็คือการลงที่ค่อนข้างลึก ผมก็เลยอาจจะให้น้ำหนักว่ามันเป็น B เพื่อขึ้น C ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เราสนใจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือจาก low เนี่ยไปหา high เนี่ยมันมีโอกาสปรับตัวครบ loop ครบ cycle หรือยัง เพราะฉะนั้นเราดับไปดู time frame ย่อยต่อ ซึ่งตอนเนี้ยสิ่งที่เราตามถ้ามุมมองนี้เป็น 5x ใช่ไหม สิ่งที่เราดูก็คือตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของตัวของคลื่น2หรือเปล่า ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นตรงนี้สามารถขึ้นเป็นอีกมุมมองนึงคือขึ้นเป็น 1x ใน 5x ก็จะมี 1 extension ก็คือตรงนี้เป็นคลื่นเป็นสีฟ้านะ1 2 3 4 ตรงนี้คือขาที่ 5x ใช่ไหมอยู่ที่ว่า 5x จบหรือยังใช่ไหมส่วนในชุดคลื่นย่อยของชุดสีฟ้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นคลื่น 1x ย่อ 2 น้อย ตัวนี้เป็น 3 น้อย ตัวนี้เป็นคลื่น 4 นะถ้าไม่หลุดฐาน 2 เนี่ยก็มีลุ้นขึ้น 5 อีกรอบหนึ่งแล้วก็จบชุดนี้แล้วค่อยชิงตัวของ 5x ลงมามุมมองนี้ก็เป็นไปได้ แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคลื่น 4 เนี่ยก็เดี๋ยวเรารอดูว่ามีสัญญาณว่ากับตัวว่าจะจบตรงไหน แต่ถ้าเกิดว่าหลุด 26,500 มุมมองนี้จะถูก cancel ทันที ส่วนตัวเนี่ยให้น้ำหนักของเคสนี้ก่อน ถ้าไม่หลุดเนี่ยขอตามมุมมองนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในกันว่าชุดนี้มันจะย่อจบตรงไหนนะครับ ไปดูในส่วนของ time frame day นะครับ พอเรามาดูในส่วนของ time frame day เราจะเห็นว่าโครงสร้างของชุดเนี้ยก็ยังสามารถเป็นคลื่น 1 extension ได้อยู่นะ 1x ตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของคลื่น2นะครับ ตรงนี้เป็นคลื่น3นะครับ ตรงนี้เป็นการย่อของคลื่น4ถ้า 2 จบตรงนี้อาจจะไม่ได้ 2 น่าจะจบตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นโซนใดโซนหนึ่งของคลื่น3เพราะถ้า 2 จบตรงเนี้ยสังเกตว่าตรงชุดเนี้ยมันเหมือนมันหลุด low ไปแล้วนะครับ 2 7 200 2 7 1 2 5หลุด low ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดแบบเนี้ย ถ้า 2 มันจบตรงนี้มันยังก้ำกึ่งนะ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยหลุดตรงนี้มันจะ confirm เลยว่ามีโอกาสที่มุมมองเนี้ยจะถูก cancel แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าชุดนี้นะครับดิด rebound ไป ถ้าเรามองว่าตรงนี้คือขาที่ 4 ใช่ไหมขาที่ 4 ตรงนี้คือ 2 ขาที่ 4 ถ้าตรงเนี้ยขาที่ 4 ผมก็เลยมองยังก้ำกึ่งอยู่นะว่าชุดนี้จะลงเป็น A B C แล้วจบขาที่ 4 แล้ววิ่งขึ้นขาที่ 5 เลย หรือว่าชุดนี้อาจจะเป็นการแยกแค่ชุด segment ย่อยคืออาจจะเป็นแค่ขา A แรก ถ้าขา A แรกอาจจะเห็นการ rebound ของขา B เพื่อลง C แต่ว่าขนาดดีกรีมันอาจจะใหญ่เกินไป ถ้าเป็นมุมมองเนี้ย ถ้าเกิด size degree เนี่ย ตอนนี้ถ้าเทียบในเรื่องของระยะทางเนี่ย ผมว่ามันสมเหตุสมผลและมันสามารถจบที่จะขึ้น 5 ได้เลย เพราะถ้ามันยัง sideway ออกข้างกินเวลาประมาณเนี้ย มันอาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพขาลงที่อาจจะ confirm ว่า 5x เนี่ยจบไปแล้วในภาพใหญ่เพื่อลงต่อประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาดูต่อคือท่อนเนี้ย ถ้าชุดนี้นะครับลงต่อ เป็น non ก็คือการจบของชุดเนี้ยควรเห็นราคานะครับถ้าเกิดว่าจะ buy แบบ play safe เนี่ย ก็คือควรเห็นราคากลับไปยืนอย่างนั้น 28,600 ถึง 29,000 แล้วย่อลงมาอาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า buy เพื่อเล่น ลุ้นขึ้นขา x 5x นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้มันอยู่ในสัดส่วนดีกรีขั้นต่ำเนี่ย ของชุดนี้อยู่ผมก็เลยมองว่า อ่ะแล้วขนาดไซส์ดีกรีเนี่ยตอนนี้ใช้เวลาในการลงถ้าชุดนี้ปรับเป็นขึ้น1ใช่ไหม ตรงนี้เป็นคลื่น1ตรงนี้เป็นคลื่น2ใช่ไหม ถ้าตรงนี้เป็นคลื่น3เนี่ยตรงนี้เป็นคลื่น4ใช้เวลาเนี่ยอาจจะใช้เวลา 1-2 แท่งก็คือใช้เวลา 1-2 วันตรงนี้อาจจะเป็นแค่คลื่น4แล้วอาจจะมีคลื่น5ก็ได้แล้วค่อยจบ ถ้ามันมีเป็นคลื่น5เนี่ยก็อาจจะทำให้ชุดเป็นแค่ ขา A หรือเปล่านะครับเพื่อดีด rebound B หรือเปล่าแล้วก็มี C อีกหรือเปล่า หรืออาจจะจบในรูปแบบของ non ถ้าชุดนี้เป็น non ก็ได้นะทั้งนั้นอาจจะยังไม่ได้สนใจ ครับสิ่งที่สนใจก็คือท่อนนี้นะครับ จากชุดนี้ที่ลงมาเราเห็นการลงก็คือมีสวิงก็คือ1สวิง2สวิง3สวิง นะครับตรงนี้จะเป็นสวิงที่4นะครับลงสวิงที่5หรือเปล่าหรือว่าตรงนี้จะกลับตัวขึ้นเลยอ่ะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องหาต่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นในการกลับตัวขึ้นเลยผมจะเห็นก็คือโครงสร้างอย่างน้อยชุดนี้นะครับ ควรทะลุ 29,200 ขึ้นไปได้ก่อนนะครับเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะอาจจะเป็นการ confirm ว่า segment ขาลงมีโอกาสที่จะจบ นะครับหรือว่าโครงสร้างภายในอาจจะมีการบ่งบอกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าชุดนี้มันจะเด้งได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อน นะครับอีกมุมมองนึงก็คือระวังชุดนี้ลงมาเป็น impulse คือตรงนี้เป็นคลื่น4แล้วลงขาที่5อ่ะอันนี้ต้องระวัง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของราคาเนี่ยมันก็ได้สัดส่วนของคลื่น3ขยายแล้วนะ ชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ย ราคาลงมาประมาณ 164.8% เกือบเป้า 200% เนี่ยก็สามารถเป็นคลื่น3ได้แล้วตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น4ก็ได้ถ้าใช้เวลาไม่นานแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเนี่ยชัดเจนแล้วมีโอกาสเป็นขาที่5ได้แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นขาที่5เนี่ยยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเนี่ยระวังมุมมองนี้เป็น non นะก็คือ A B C และตรงนี้เจอขา X แทนแล้วมันมี A B C ระวังการลงต่อนะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันลงต่อเพราะฉะนั้น เราต้องอาจจะต้องเห็นการให้สัญญาณบางอย่างเราอาจจะค่อยหาจังหวะ action นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงว่าชุดนี้มันมีโอกาส rebound จบหรือยัง mark จุด low ไว้นะครับ drop มาดู4ชั่วโมงพอ drop มาดู4ชั่วโมงถ้าชุดนี้ขึ้นมาเป็น ขาขึ้นก็คือ A B C เนี่ย เราตามไปตามดูนะว่าจาก B ที่ไป C เนี่ยมีโอกาสจบหรือยังนะครับถ้าจบมีโอกาสที่อาจจะได้เล่นรอบย่อสั้นๆหรือรอบย่อของภาพใหญ่ได้นะครับถ้าตรงนี้เป็นคลื่น4ก็อาจจะได้เล่นขาที่5หรือตรงนี้อาจจะเป็นแค่ A ก็อาจจะย่อมาเป็นขา X หรือเปล่านะครับซึ่งในสัดส่วนของชุดนี้นะครับถ้าขึ้นมาเป็น non target ในการขึ้นของชุดนี้เนี่ยจะอยู่ที่ มันมีการทิ้งไส้นะแต่ถ้าเราจะเอาปิดเต็มๆเนี่ย จะอยู่ที่โซนนี้ก็คือประมาณ 27,900 ถึง 28,000 จะเป็นแนวต้านที่ราคาอาจจะขึ้นมาทดสอบเคลียร์ไส้ตรงนี้ได้นะชุดเนี้ยถ้าตรงนี้ยังปิดแบบนี้อยู่ผมคิดว่า น่าจะขึ้นมาทดสอบตรงนี้ได้อยู่หรืออาจจะไปได้ไกลๆคือ 28,500 เป็น target ระยะไกลของโครงสร้างของ non ชุดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดู1ชั่วโมงต่อนะครับ พอเรา drop มาดู1ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นว่าโครงสร้างของจากชุดเนี่ย มันอาจจะยังไม่ครบ loop ครบ cycle นะ ชุดเนี่ยผมมองว่าถ้าชุดเนี่ย ยังย่อไม่ได้ปรับตัวลึกมากเนี่ยชุดเนี้ยยังอยู่ในเกณฑ์ปรับตื้นอยู่ก็คือประมาณ 38.2 เนี่ย หรือ 50% เนี่ยไม่หลุด 61.8 ก็คือเส้นสีฟ้าตรงเนี้ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะเด้งได้ต่อนะก็คือชุดนี้ถ้าย่อลงมาไม่หลุด 27,500 ถึง 27,600 เนี่ยอาจจะได้ขึ้นไปทดสอบโซนตรงนี้ด้านบนเส้นทับขึ้นมา โซนด้านบนก็คือโซนนี้ 28,200 ก็คือเป็นแนว sell หรือแนว short ที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นแผนไอเดียในการเทรดผมก็เลยมองว่าในระยะสั้นเนี่ย downside ในการลงยังมีนะถ้าหลุด low นี้ลงมาเนี่ยมีโอกาสลงมาทดสอบโซนด้านล่างหรือว่าปรับตัวลึกได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับที่น่าสนใจถ้าเกิดไม่หลุดโซนนี้นะครับสำหรับหน้า buy อาจจะรอดูตรงนี้ก่อน 27,500 ถึง 27,600 หรือว่าตรงนี้อีกโซนหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นการเด้งผู้ลงต่อนะถ้าอยู่ที่ 27,300 เนี่ยระวังเป็นการเด้งผู้ลงต่อเพราะฉะนั้นถ้าจะ play safe เลย อาจจะรอดูตรงนี้ก่อนว่ามีจุดกลับตัวไหมแล้วค่อยเล่นไปหาเป้าด้านบนแต่ถ้าหลุดให้มารอดูโซนนี้เลยนะครับจะน่าสนใจกว่าคือ 26,500 ถึง 26,800 โดยประมาณแล้วก็แนวรับลึกๆเลยก็คือ 26,200 เป็นโซนที่น่าสนใจแต่ถามว่าราคาปรับลงลึกกว่านี้ได้ไหมก็ลงหลุดตรงนี้เลยก็ยังได้นะเพราะอย่างที่เราวัดในภาพใหญ่เนี่ยมันลงได้ถึง 25,000 23,000 ใช่ไหมคร่าวๆถ้าจำตัวเลขได้ ส่วนแนวต้านระยะสั้นผมก็เลยมองว่าถ้าราคาขึ้นต่อแล้วไม่ผ่านโซนสีแดงตรงนี้ 28,200 นะครับถึง 28,400 เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงต่ออาจจะเป็นแค่ขึ้น4เพื่อลง5นะถ้ามันอยู่ในสัดส่วนตรงเนี้ยแต่ถ้าทะลุไปถึง 28,800 ถึง 29,200 อาจจะเป็นการ confirm ว่า cycle ขาลงอาจจะจบให้ไอเดียแบบนี้แล้วกันอาจจะเป็นการย่อเพื่อไปต่อ เราถ้าไปได้ถึง 29,800 เนี่ยมีโอกาสเลยที่ขาลงชุดนี้อาจจะจบแล้วก็ได้อาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อให้ไอเดียไว้แบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Bitcoin ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ไอเดียในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากสวัสดีครับ